เรื่องมันมีอยู่ว่า ไอ้จ่อย หมู่บ้านปลายนา ขี่ควายออกจากทุ่ง แล้วบักควายดันแตกทุ่ง วิ่งพุ่งเข้าเมือง ไอ้จ่อยเกาะหลังควายแน่น ควายวิ่งเข้าเมือง รถเบรกแตก คนร้องลั่น ไอ้จ่อยร้อง บักควายเย้ย นี่มันสาทร บ่แม่นท่งนา เหนื่อยแล้วก็แวะเซเว่นจ้า ไอ้จ่อยถือปลากระป๋อง บักควายยืนดูป้ายโปร ซื้อสองแถมหนึ่ง ตำรวจล้อม ชาวบ้านรุม หนึ่งนายลื่นขี้ควาย ไอ้จ่อยยกมือบอก อันนี้ควายบ้านครับ บักควายขึ้นเทรนด์ TikTok ไลฟ์สด ไอ้จ่อยโบกมือเหมือนดารา คนดูพิมพ์ ฮ่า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  รัวเป็นพายุ ขี่ควายมาไกล ลุงใจดีให้หมูปิ้ง ไอ้จ่อยน้ำตาซึม ขอบคุณหลายเด้อครับลุง จบสวย ไอ้จ่อยขี่ควายกลับหมู่บ้าน เด็กๆ ตบมือ แอล อี ดี กลางเมืองขึ้นว่า ควายฮีโร่แห่งปี ไอ้จ่อยตะโกน ปีหน้าข้อยสิขี่ไก่เข้ากรุงเด้อ!